อ่าวไทยออนทัวร์บุกศรีสัชนาลัยณลานท่าข้าวสุพัฒนากิจท่าข้าวหนองอ้อเยื้องการไฟฟ้า วันที่ 16-17 กันยายนนี้ 2 วันเท่านั้น ที่สุดแห่งอาหารทะเลสดคือตลาดนัดและสินค้าอาหารสำเร็จรูปต่างๆ วันที่ 16-17 กันยายนนี้ ณลานท่าข้าวสุพัฒนากิจท่าข้าวหนองอ้อเยื้องการไฟฟ้า เริ่มขายในเวลาเที่ยงถึง 2 ทุ่มโปรเด็ดมากมายภายในงาน พิเศษสุดๆ หอยแมลงภู่5 โล 100 บาท หอยแมลงภู่5 โล 100 บาท ได้ยินไม่ผิด หอยแมลงภู่5 โล 100 บาท หอยแครงขลุ่ย 2 กิโล 100 บาท หอยขมิ้น 3 กิโล 100 บาท หอยแครงมาเลโลละ 99 บาท หอยนางรมชุดละ 85 บาท หมึกเริ่มต้นโลละ
ไม่ไหวเลย
150 บาท กุ้งกามกราม เริ่มต้นโลละ 125 บาท กั้งเริ่มต้น 3 กิโล 100 บาท แล้วพบกันตลาดนัดทะเลอ่าวไทยออนทัวร์ณลานท่าข้าวสุพัฒนากิจท่าข้าวหนองอ้อเยื้องการไฟฟ้า วันที่ 16-17 กันยายนนี้